เปิดดวงคู่พ่อลูกคู่บุญนะครับผมบอสโจยมนินทร์แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ
ในปี 2567 ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยนะครับเนาะว่าดวงของคู่พ่อลูกเนี่ยจะเป็นยังไงดวงดีมากขนาดไหน
ค่ะ
แต่ที่สำคัญคือรู้แหละว่าดวงดีแน่นอนอยู่แล้ว
อ่าฮะ
หลังจากที่เห็นว่า ปีที่แล้วเนี่ยปี 66 ที่ผ่านมาเนี่ยที่จะกำลังจะหมดไปเนาะอีก 3-4 วันก็จะหมดแล้ว
ค่ะ
รู้สึกว่าคู่พ่อลูกเนี่ยดวงดีมากๆ ตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเข้ามามันเป็นดวงที่เสริมเกื้อหนุนกันมากๆทำให้ปังทั้งพ่อทั้งลูกเลย
ค่ะ
งานเข้ามาแบบว่าหลั่งไหลเข้ามาไม่ว่าจะเป็นงานทั้งทางคอนเสิร์ตของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอง งานไลฟ์สดกลุ่มปิดงานสินค้างานเดินสายออกรายการ
ค่ะ อือฮึ
ต่างๆ
รีบอกรีวิวแน่นไปหมดเนาะ
รีวิวสินค้ารู้สึกว่างานรุมเร้างานเข้ามาเยอะมากดวงดีตั้งแต่ปีนี้
อือฮึ ใช่
แต่เชื่อว่าปีหน้าจะต้องดวงดีมากขึ้นอีกแน่นอน
ค่ะ
มีเกณฑ์ มีแนวโน้มที่จะรุ่งโรจน์ในทางต่างประเทศด้วย
นี่
ในสายงานต่างประเทศ
นี่
นะครับ
อ่า
อันนี้เป็นเปิดดวงจากทางหมอลักษณ์ฟันธงนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า ราศีของบอสโจยมนินทร์กับน้องอุ๋งอิ๋งเกิดราศีเดียวกัน
ค่ะ
บอสโจยมนินทร์เกิดวันที่ 30 มิถุนายน
อือฮึ ค่ะ
อยู่ในเกณฑ์ราศีเมถุนเหมือนกัน
ค่ะ
น้องอุ๋งอิ๋งเกิดในวันที่ 13 กรกฎาคม นั่นก็อยู่ในเกณฑ์ราศีเมถุนเหมือนกัน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นแล้วเรามาอ่านดวงเลย
อืม
ลัคนาราศีเมถุนเป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะลัคนาราศีเมถุนนะคะบอกว่าดวงผ่านเคราะห์มาแล้ว ตอนนี้ดี คุณต้องทุ่มเท และมีความหวังในการใช้ชีวิต ต้องตั้งใจทุ่มเท อย่าทำอะไรตามอารมณ์ ต้องลงหลักปักฐานให้ดี คุณจะโชคดีตั้งแต่ 9 มกราคมถึง 30 เมษายน 2567 การงานต้องรีบลงมือทำ ดวงคุณจะมีคนสนับสนุนอย่างมาก งานเกี่ยวกับต่างประเทศจะโดดเด่นอย่างมาก การเงินดาวเสาร์เล็งดวงการเงินเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว แต่ได้ผ่านมาแล้วคลี่คลายขึ้นแล้ว จากนี้การเงินมีโอกาสประสบความสำเร็จ ซื้อง่ายขายคล่อง ไหว้พระราหูสี่ภาคจะดี มีกำลังหนุนดวงชะตา เงินทองจะไหลมาเทมา จากการทำงานการคิดการเริ่มต้น ความรัก พระพฤหัสบดีคู่ของคุณเป็นคนมีวินัย มีศีล มีความฉลาด นี่คือเนื้อคู่ของคุณ คุณจะมีเหตุจากการงาน การเดินทาง และพบเจอคนรัก คู่เป็นลาภใครเข้ามาในชีวิตและเกื้อกูล สนับสนุนเป็นกำลัง นั่นเป็นคู่ของคุณ ฟันธง หลัง 30 เมษายน 2567 จะมาเป็นคู่เกื้อกูล การงานรุ่งโรจน์ อาจจะไม่ใช่คนรัก อาจจะเป็นคู่ธุรกิจก็เป็นได้ นี่
มาขอวิเคราะห์กันหน่อยโอ้โหดวงดีมากเลยนะ
ค่ะ อือฮึ
ขอบคุณก่อนนะครับ ขอบคุณหมอลักษณ์ฟันธงด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณ
ไทยรัฐ
ทางไทยรัฐออนไลน์ด้วยครับเป็นยังไงมาวิเคราะห์สิ
อ่าฮะ อ่ะ อันแรกเลยนะคะ บอกว่าดวงผ่านเคราะห์มาแล้ว ตอนนี้ดีแล้ว
ก็
อืม
ผ่านเรื่องราวอะไรมาหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาเรื่องดราม่าเอ่ยเรื่องอะไรเอ่ยแล้วล่าสุดเนี่ยรถลำโพงของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ประสบอุบัติเหตุใช่ไหมเชื่อว่า
อืม ค่ะ อือฮึ อ่าฮะ
กำลังจะผ่านไปได้เพราะว่าเขาก็เริ่ม นู่นนี่นั่นแล้วแหละ
ค่ะอืม
หาอะไรมาทดแทนได้แล้วแล้วก็ไม่เป็นอะไรมากไม่มีใครได้รับบาดเจ็บก็คือดีมากแล้วเนาะ
อือฮึ ค่ะ บอกว่าตอนนี้ดีตอนนี้ดี
อืม ครับ
คุณต้องทุ่มเทแล้วก็มีความหวังในการใช้ชีวิตต้องตั้งใจทุ่มเทอย่าทำอะไรตามอารมณ์
อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ
นี่ อ่าฮะ อืมต้องลงหลักปักฐานให้ดีคุณจะโชคดีตั้งแต่9มกราคมถึง30เมษายน
ครับ นี่ไง
ปีหน้า
จะโชคดีตั้งแต่ 9 มกราคมคือต้นปีเลยนะเปิดศักราชเปิดปี
อือฮึ
2567 ไปเขาจะโชคดีจนไปถึงสงกรานต์เลย
ก้าวแรกของปีด้วยนะวันที่ 9เลยนะเขาว่าอย่างนั้นนะ
อ่าฮะใช่เนาะ อืม
การงานไหมการงานต้องรีบลงมือทำดวงคุณจะมีคนสนับสนุนอย่างมาก
ครับการงานอ่ะ อือฮึ
งานเกี่ยวกับต่างประเทศจะโดดเด่นเป็นอย่างมากว่าอย่างนั้นค่ะ
อ่ะการงานต้องรีบลงมือทำ
อือฮึ อือฮึ
อ่ะเขามีธุรกิจ ของในเครือของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เยอะมาก
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่
อือฮึ
แล้วก็กำลังคิดธุรกิจใหม่ที่กำลังเริ่มทำแล้วนะที่มีเจ้าภาพจองมาแล้วหลายๆงานแล้วเนี่ยหลายงานแล้วนะนั่นก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นอีกวงหนึ่งในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อือฮึ อือฮึ ค่ะ อ่า ค่ะ
และสาวน้อยเพชรบ้านแพงยังมีธุรกิจที่โดดเด่นก็คือค่ายเพลง
นะฮะ
ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดที่ตอนนี้เป็นค่ายเพลงที่มาแรงที่สุดในประเทศ
ค่ะ โอ้โห
ไม่ว่าจะปล่อยผลงานเพลงไหนออกมาก็ติดหนึ่งในมาแรงแทบทุกเพลงยิ่งเพลงบอสโจเพลงล่าสุดของอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเองเพลงล่าสุดของพระเอกวัดศิวดลเองก็ติดหนึ่งในมาแรง
ค่ะ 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 อือฮึ
และตอนนี้เพลงอุ๋งอิงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องก็ติดหนึ่งในมาแรงในทั้งหมวดทั่วไปแล้วก็ยังหมวดในช่องเพลงด้วย
นะฮะ
2-3 วันติดแล้ว
อู้
ยอดวิวทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องนี่คือความเป๊ะความปังของธุรกิจในเครือของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ยังไม่หมดแค่นี้ยังมีรถแห่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีก
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โห
แล้วก็ธุรกิจแบบโอ้โหที่เขาคิดไว้อีกเยอะแยะแล้วเชื่อว่ากำลังจะตามมาอีกหลายแบบว่าหลายแขนงแน่นอน
โปรเจกต์ที่คิดไว้อะเนาะเยอะเลย
อืม แล้วมีอีกประโยคนึงก็คือคนสนับสนุนเป็นจำนวนมากก็ด้วยฐานแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็หลักล้านแล้วยังอยู่ในต่างประเทศอีกและเนี่ยอ่ะขออ่านประโยคต่างประเทศสิ
ใช่ค่ะ อือฮึ นี่ งานเกี่ยวกับต่างประเทศจะโดดเด่นเป็นอย่างมาก
งานเกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ยก็คือมองได้อีก2มุม
อ่าฮะ
อีกแง่มุมหนึ่งก็คือทางบอสโจอุ๋งอิงเนี่ยได้เซ็นสัญญากับแบรนด์ ผลิต คลินิกเนี่ยของต่างประเทศแบรนด์ของเกาหลีเลยนะเขาได้เซ็นสัญญากันแล้วที่จะน่าจะเป็นพรีเซนเตอร์
อือฮึ อ๋อ อือฮึค่ะ ค่ะโอ้โห ค่ะ
อันนี้ก็คืออีกหนึ่งแขนงแล้วก็อีกหนึ่งแขนงที่เรารู้มาก็คือว่าทางบอสโจอุ๋งอิงเนี่ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยจะได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ที่อเมริกาเพราะว่าแฟนคลับแม่ฮักจากอเมริกาติดต่อมาแล้ว
อือฮึ นี่ นี่ไง
นี่ไงเห็นไหมโอกาสงานจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาแล้วน่าจะได้ตอนนี้อุ๋งอิงก็รู้สึกว่าโดดเด่นมากๆตั้งแต่ปล่อยเพลงออกมา
โอ้โห
2-3 เพลงล่าสุดต่างชาติให้ความสนใจน้องมาก
จริง
ต่างชาติเอานำของเพลงอุ๋งอิงนะล่าสุดเนี่ยก่อนหน้านี้ด้วยเอิญฮานะเอกน้อยแล้วกับยืนนึงแม่เขายืนม่าแม่นองเนี่ยต่างชาติหลายๆสัญชาติเลยนะ
ค่ะ อือฮึ
นำไป reaction นำไป cover
ค่ะ
เท่ากับทีนี้ต่างชาติแต่ละคนเนี่ยต่างชาติแต่ละสัญชาติเนี่ยเขามีฐานแฟนคลับของเขาแต่ละประเทศอยู่แล้ว
อ่าฮะ
และก็อุ๋งอิงก็ได้ฐานแฟนคลับตรงนี้ไปด้วย คนก็เริ่มค้นหาอุ๋งอิงเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
อุ๋งอิงเป็นใครแล้วก็อันนี้สองอย่างหนึ่งก็คือคนให้หันมาให้ความสนใจในคำว่าหมอลำเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
จากต่างชาติอาจจะเคยได้ยินเพลงไทย แต่นี่คือครั้งแรกที่ต่างชาติให้ความสนใจกับหมอลำ
อือฮึ ค่ะ
เนี่ยเห็นไหม
ใช
อ่ะต่อทีนี้
่ อ่ะมาเรื่องการเงินค่ะการเงินดาวเสาร์เล็งดวงการเงินเมื่อ3-4
อืม ครับ
ปีที่แล้วแต่ก็ได้ผ่านมาแล้วคลี่คลายขึ้นแล้ว
อืม ก็คือคลี่คลายแล้วปีต่อไปก็คือปังปังอย่างเดียวรวยอย่างเดียว
อืม อือฮึ อ่ะจากนี้การเงินมีโอกาสประสบความสำเร็จซื้อง่ายขายคล่อง
อือฮึ
อ่ะไหว้พระราหูสี่ภาคจะดีมีกำลังหนุนดวงชะตาเงินทองไหลมาเทมา
อืม
จากการทำงานการคิดการเริ่มต้น
นี่แหละ
นี่
พูดถึงการคิดการทำงานการอะไรต้องยอมบอสโจยมนินทร์จริงๆเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้บริหารมือทองสมองเพชรได้รับฉายามาอย่างนี้เขามีความคิดที่แบบว่า
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
โอ้โหขยันจริงๆอย่างในเรื่องโซเชียลเนี่ยเขาใช้โซเชียลได้อย่างเกิดประโยชน์มากๆใช่ไหม
สุด คุ้มสุด
คุ้มจริงๆเป็นเขาเรียกว่าเป็นไอดอลของใครหลายๆคนเลยในการคิดธุรกิจในการคิดในหัวคิดในเรื่องของการทำธุรกิจในเรื่องของการทำโซเชียลด้วยเขาใช้โซเชียลโปรโมทเขาเรียกว่าโซเชียลตรงนี้เป็นสื่อมีเดียที่ใช้ฟรี
ๆค่ะ ค่ะ
เขาโปรโมทได้อย่างแบบว่าเก่งมากๆอ่ะชาญฉลาดมากๆแล้วอย่างโซเชียลในด้านของอย่าง
จริง
YouTube อย่างเงี้ยไม่ใช่แค่ฟรีนะได้เงินด้วย
ใช
ใช่ไหม่เราใช้ให้เกิดประโยชน์เราก็มีรายได้จากตรงนั้นด้วยเนี่ยเก่งมากๆครับ
ใช่ค่ะ อือหือ
อืม
อ่ะมาดูอันสุดท้ายสักหน่อย
ครับผม
อ่ะความรัก
อืม
พระพฤหัสบดี
อ่ะเดี๋ยวความรักอันนี้บอกก่อนอ่ะความรักอุ๋งอิงอาจจะยังไม่เกี่ยวเนาะอันนี้ขอเป็นบอสโจยมนินทร์หรือเปล่า
อ่ะ อ่ะฮะ อ่าโอเคได้ค่ะความรักพระพฤหัสบดีคู่ของคุณเป็นคนมีวินัยมีศีลมีความฉลาดนี่คือเนื้อคู่คุณคุณจะมีเหตุจากการงานการเดินทางและพบเจอคนรัก
อืม อือฮึ ครับ อือฮึ อืม
คู่เป็นลาภ
อือฮึ
ใครเข้ามาในชีวิตและเกื้อกูลสนับสนุนเป็นกำลัง
อืม อืม
นั่นเป็นคู่ของคุณฟันธงหลัง30เมษายน2567จะเป็นคู่มาเกื้อกูล
อือฮึ
การงานรุ่งโรจน์อ่ะฟังนี้อ่ะฟังนี้
อืม ครับ
ดีๆนะคะอาจจะไม่ใช่คนรัก นี่เขาว่าอย่างนี้อาจจะไม่ใช่คนรักค่ะอาจจะเป็นคู่ธุรกิจก็เป็นได้อืม
อือฮึ ขออนุญาตนิดนึงนะครับพูดถึงเรื่องคู่นะครับถ้าเป็นบอกว่าคู่ของบอสโจแล้วเนี่ย
อ่ะฮะ อือฮึ
บอสโจกับซอนุชเนี่ยเป็นคู่แบบคู่บุญคู่บารมีกันเหมือนกัน
อ่ะฮะ
ที่คือเป็นนักคิดเก่งทั้งคู่บริหารเก่งทั้งคู่แล้วล่าสุดนะซอนุชก็คือเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังแบบว่า
อือฮึ ค่ะ
อะไรนะเป็นผู้บริหารเลย
ค่ะ
ของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกหนึ่งคนเหมือนกันแต่ทีนี้ซ้อนุชจะไปนั่งแท่นบริหารสาวน้อยลำเพลินโชว์
ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องอันนี้คือเนื้อคู่เนาะบอสโจก็เจอแล้วแหละอันนี้คือเนื้อคู่ก็เจอแล้วอันนี้สำหรับคนโสดก็อาจจะเจอใหม่นะครับในช่วงของมิถุนายนนะในช่วงเนี้ยราศีเมถุนเนาะแต่คู่ของบอสโจก็คือเจอเนื้อคู่คู่แท้แล้วคู่แบบว่าคู่บุญคู่บารมี
อืม อ่าฮะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
แล้วอีกอย่างหนึ่งสำคัญก็คือว่า เนื้อคู่เนี่ย อ๋อเนื้อคู่ที่หลังจาก30 เมษายน
ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นเนื้อคู่ที่ไม่ใช่คนรัก
อือฮึ
อาจจะเป็นคู่ธุรกิจก็เป็นได้นั่นก็คือว่า
ใช่
เราก็มองว่าอาจจะเป็นคู่ธุรกิจแล้วยิ่งบอสโจยมนินทร์ จับมือกับทางเฮียหน่อย
นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะ
จับมือกับทางเฮียหน่อยทำวงขึ้นมาอีกหนึ่งวงนั่นก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยอาจจะเป็นคู่ทางธุรกิจตรงนี้ด้วยก็ได้
อือฮึ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะเปิดฤดูกาลในหลังปีหน้าใช่ไหมหลังจากเมษาอยู่แล้ว
อือฮึ ใช่ นี่แหละที่บอกว่า
นี่แหละ
อาจจะเจอกัลยาณมิตรกันที่ไม่ใช่เป็นคู่แบบนั้นเป็นคู่ธุรกิจทำธุรกิจร่วมกันแล้วก็ประสบความสำเร็จเป๊ะปังนั่นเองค่ะอืม
กัลยาณมิตร ครับ ครับผม นี่ก็คือเป็นการเปิดดวงของลัคนาราศีเมถุนนะครับก็คือซึ่งก็ตรงกับราศีของบอสโจยมนินทร์แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองนะครับผม
ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับผมก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับเนาะเพราะว่าเป็นเรื่องของดวงบางคนอาจจะเชื่อบางคนอาจจะไม่เชื่อนะครับเชื่อก็ไม่ผิดไม่เชื่อก็ไม่ได้ผิดนะครับผมแต่เชื่อไว้ก็ดีเหมือนกันเนาะเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นี่นะครับเป็นข่าวที่เรานำมาเล่าให้ FC แฟนคลับได้รับฟังกันนะครับผมส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยาย่าลูกทุ่งหมอลำโซเชียลแล้วก็บ่าวโจ้ดีไซน์ด้วยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ